ปีนี้จะเป็นปีที่หนาวมากๆกว่าหลาย ๆ ปีที่ผ่านมา สิ่งที่ตามมาก็คือมันสามารถทำร้ายผิวได้เยอะมากๆเลย เพราะว่าอากาศที่มันเย็นมากๆเนี่ย นอกจากความเย็นแล้วมันมาพร้อมกับความแห้ง เดี๋ยววันนี้เราจะมาป้ายยา moisturizer ตัวหนึ่งที่มันสามารถเติมความชุ่มชื้นได้ แล้วก็เสริม skin barrier ให้แข็งแรงได้ พร้อมกันในครั้งเดียวเลยนะ แล้วสามารถใช้ได้ทั้งหน้าตัวด้วยทุกคน ก็คือน้องคนนี้เลยตัว CeraVe Moisturizing Lotion จัด routine ผิวหน้าผิวตัวทำยังไงให้ผิวไม่แตกแห้งลอกในหน้าหนาว ตอนนี้ก็มันก็ประมาณเดือน 10 เดือน 11 แล้วนะทุกคน มันเป็นสิ่งที่หลาย ๆ คนรอคอยก็คืออากาศหนาวที่กำลังจะมา แล้วก็ยิ่งในปีนี้กรมอุตุเนี่ยเขาได้ประกาศว่าปีนี้จะเป็นปีที่หนาวมาก ๆ กว่าหลาย ๆ ปีที่ผ่านมา ดังนั้นเราเตรียมตัว celebrate หน้าหนาวได้เลย แต่สิ่งที่จะตามมาหลังจากอากาศที่หนาวเนี่ย นอกจากความฟินของเราแล้ว สิ่งที่ตามมาก็คือมันสามารถทำร้ายผิวได้เยอะมากๆเลย ยิ่งหนาวมากเท่าไหร่ ยิ่งทำร้ายผิวได้มากเท่านั้น เพราะว่าอากาศที่มันเย็นมากๆเนี่ย นอกจากความเย็นแล้วมันมาพร้อมกับความแห้ง มันจะส่งผลให้น้ำในผิวของเราอะมันระเหยออกจากผิวได้ง่ายขึ้นเลย แล้วก็ระเหยไปทั้งวันเลยทั้งคืนเลยทุกคนทำให้เกิดผิวแห้งได้ง่ายมาก นอกจากผิวแห้งแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นตามมาก็คือมันจะทำให้ skin barrier ในผิวเราเนี่ยอ่อนแอลง ผลที่ตามมาเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็น
ผิวแห้ง ผิวแดง ผิวระคายเคืองง่าย ผิวแตกแห้งลอก รวมถึงผิวหมองคล้ำได้ด้วย
ดังนั้น skincare routine ที่ง่ายมากๆเลยสำหรับหน้าหนาวที่เราต้องทำให้ถึงนะขอ 2 อย่างทุกคน อย่างแรกเลยคือเราต้องเติมความชุ่มชื้นเนี่ยให้ถึง เพราะว่าความชุ่มชื้นถึงปุ๊บเนี่ยปัญหาผิวต่างๆก็จะหายไปเลย และอย่างที่ 2สำคัญพอๆกับความชุ่มชื้นก็คือการเสริม skin barrier หรือว่าเสริมกำแพงผิวให้แข็งแรงกำแพงผิวแข็งแรงปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นเหมือนด่านกั้นไม่ให้น้ำระเหยออกจากผิวเราง่ายๆทุกคนทำให้ผิวเราเนี่ยจะรักษาความชุ่มชื้นแล้วก็ความแข็งแรงเนี่ยได้ยาวนานมากขึ้น และนอกจากใช้ skincare แล้วเนี่ยสิ่งที่ควรทำในหน้าหนาวนะทุกคนอย่างแรกเลย เราควรจะอาบน้ำที่ไม่อุ่นจนเกินไป เพราะว่าถ้าเราอาบน้ำที่มันร้อนจนเกินไปเนี่ยมันจะยิ่งทำให้กำแพงผิวเราแล้วก็ความชุ่มชื้นในผิวเราเนี่ยมันหายออกไปจากผิวได้มากขึ้น ยิ่งส่งผลทำให้ผิวแห้งมากขึ้น อย่างที่2ควรจะใช้ cream อาบน้ำหรือว่า shower gel ที่มันมีความอ่อนโยน มี pH เนี่ยที่ใกล้เคียงกับผิว เพราะสาร surfactant หรือว่าสารทำความสะอาดที่มันรุนแรงจนเกินไป หรือว่าเป็นเบสมากจนเกินไปเนี่ยมันจะยิ่งส่งผลทำลาย skin barrier ทุกคนเหมือนแบบยิ่งอาบยิ่งทำลาย skin barrier แล้วก็ยิ่งทำให้ผิวเนี่ยแห้งลงเรื่อยๆแทนที่จะดีขึ้น แล้วข้อที่3นะอันนี้หลีกเลี่ยงไปก่อนสำหรับใครที่ใช้ product ในกลุ่มผลัดเซลล์ผิวแบบแรงๆ อย่างเช่นตัว AHA ที่เปอร์เซ็นต์สูงเกิน 5% หรือว่าเกิน 10% หรือว่าการ scrub ผิวที่ต้อง scrub แบบหยาบๆที่ตัวบ่อยๆเนี่ยสองอย่างนี้ในช่วงหน้าหนาวถ้าใครไม่อยากผิวแตกแห้งลอกอะลดไปก่อนเพราะว่า2อย่างนี้เนี่ยถ้าทำในช่วงที่ผิวอ่อนแอมันจะสามารถทำให้ผิวเนี่ยเกิดการระคายเคืองแล้วก็ยิ่งไปส่งเสริมการทำลาย skin barrier ผิวก็จะยิ่งแห้งแตกลอกได้ง่ายมากขึ้น แล้วก็ข้อต่อมาเลยนะทุกคนการที่เราจะเติมความชุ่มชื้นให้ผิวได้ดีเนี่ยเราควรเติมหลังอาบน้ำทันทีเพราะมันจะเป็นการล็อกความชุ่มชื้นได้แบบเต็มที่ ดังนั้นใครมีกลุ่มความชุ่มชื้น ทาตัวทาหน้าเนี่ยแนะนำว่าควรจะเอาไปทาหลังอาบน้ำทันทีตอนที่ผิวกำลังหมาดๆมันก็จะทำให้เราได้ความชุ่มชื้นแล้วก็กักเก็บความชุ่มชื้นที่ได้เนี่ยแบบเต็มที่มากขึ้น ซึ่งหลายๆคนก็มีคำถามว่า เอ้ย แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าตอนนี้ผิวเราเริ่มแห้งแล้ว ผิวเราเริ่มแบบความชุ่มชื้นลดลงหรือว่า skin barrier ถูกทำลายแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนวิธีการเช็คง่ายๆดีกว่าทั้งผิวหน้าผิวตัวว่าเมื่อไหร่เนี่ยเราควรจะโฟกัสในเรื่องของความชุ่มชื้นแล้วก็ทำตามสิ่งที่เราบอกเพื่อที่จะได้แบบจัดการกับผิวที่กำลังแห้งแล้วก็ skin barrier ที่กำลังถูกทำลายได้แบบทันท่วงที อย่างแรกเลยนะ ผิวหน้าสังเกตง่ายมากเลย ถ้าผิวหน้าเราเริ่มแห้งแล้ว skin barrier เราเริ่มถูกทำลายเนี่ย อย่างแรกเลยเราจะรู้สึกว่าเราแสบระคายเคืองหน้าแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนทั้งที่ใช้ routine แบบเดิม อันนี้สามารถสังเกตได้ แล้วก็อย่างที่2เนี่ยก็คือผิวเราเริ่มรู้สึกว่ามันหมองคล้ำมันไม่กระจ่างใสเหมือนเดิมทั้งที่เราใช้ทุกอย่างเหมือนเดิมอะแล้วก็ข้อที่3เนี่ยรู้สึกว่าเอ้ยเริ่มเป็นสิวอุดตันสิวอักเสบแบบเป็นๆหายๆเรื่อยๆทุกคนเพราะความชุ่มชื้นเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันถ้าเราขาดความชุ่มชื้นไปเนี่ยมันจะยิ่งส่งผลทำให้การเกิดสิวอะมันเกิดได้ง่ายขึ้นแล้วก็หายได้ยากมากขึ้น ส่วนผิวตัวเนี่ยอันนี้ดูง่ายมากๆเลยแค่เราสัมผัสเรารู้สึกว่ามันหยาบกร้านกว่าที่เคยนะทุกคนหรือว่ามันมีลักษณะรอยแตกเล็กๆเหมือนดินที่มันแตกแห้งเนี่ยอันนี้สามารถ assume ได้เลยว่าเออตอนนี้ผิวเรากำลังแห้งอยู่ skin barrier เรากำลังจะถูกทำลาย หรือว่าถ้าใครอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์อยากทดสอบนะทุกคน เราสามารถเอานิ้วขูดผิวหนังตรงนี้ได้เลย คือถ้าใครแบบเป็นรอยขาวแล้วแบบอยู่นานๆอ่ะ อันนั้นอ่ะแสดงว่าผิวเรากำลังแห้งอยู่ skin barrier เรากำลังถูกทำลาย เป็นอะไรที่ต้องเติมความชุ่มชื้นแบบด่วนเลย อันนี้เดี๋ยวเราจะทดสอบผิวเราให้ดูนะว่า เพราะผิวเราเนี่ยชุ่มชื้นจริงๆ เราทา body lotion ทุกวันเห็นป่าว่าแบบขูดแล้วอ่ะไม่มีรอยขาวเกิดขึ้นเลย ซึ่งถ้าใครกำลังมีปัญหาผิวแห้ง skin barrier ถูกทำลายอยู่เนี่ย เดี๋ยววันนี้เราจะมาป้ายยา moisturizer ตัวหนึ่งที่มันสามารถเติมความชุ่มชื้นได้ แล้วก็เสริม skin barrier ให้แข็งแรงได้ พร้อมกันในครั้งเดียวเลยนะ แล้วสามารถใช้ได้ทั้งหน้าตัวด้วยทุกคน texture เบาสบายแล้วก็ส่วนผสมเนี่ยคือจัดเต็มมากๆ ก็คือน้องคนนี้เลยตัว CeraVe Moisturizing Lotion ตัวนี้เป็น body lotion ที่ใช้จริง แล้วก็ใช้มายาวนานประมาณ 5-6 ปีแล้วทุกคน แล้วก็เป็นตัวที่ป้ายยาบ่อยมาก ส่วนผสมสำคัญ 2 อย่างที่มันสามารถเติมความชุ่มชื้นแล้วก็เสริม skin barrier ได้อะก็คืออย่างแรกเลยนะเขามี MVE เทคโนโลยี คือเทคโนโลยีเนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีที่มันเป็นเหมือนแคปซูลห่อหุ้มความชุ่มชื้นนะทุกคน แล้วเวลาทาไปลงผิวอะแคปซูลเนี่ยมันจะค่อยๆ แตกตัวแล้วก็ปลดปล่อยความชุ่มชื้นแบบเรื่อยๆทำให้มันสามารถรักษาความชุ่มชื้นให้กับผิวอะได้ยาวนานแล้วก็ผิวรู้สึกฉ่ำ glow ได้ถึง 48 ชั่วโมงเลย แล้วก็อย่างที่ 2 ชื่อเขาบอกอยู่แล้ว CeraVe Cera เนี้ยมาจากตัว ceramide ที่เป็น signature ของแบรนด์เลย คือ CeraVe เขาจะใช้ ceramide ทั้งหมด 3 ชนิดที่มันมีโครงสร้างเหมือน ceramide ในผิวเลยทำให้มันสามารถเสริมความชุ่มชื้นแล้วก็ความแข็งแรงให้กับ ceramide ในผิวเนี่ยได้ดีแล้วก็จัดเต็มมากๆ และนอกจากนั้นตัวนี้ยังมี hyaluronic acid ที่ทำหน้าที่ในการดึงน้ำเข้าผิวผิวฉ่ำฟูได้ด้วย และตัวเนี้ยเขายังเป็น moisturizer ที่ทำหน้าที่ในการเป็น moisturizer ได้ครบทั้ง 3 ข้อ ทั้ง emollient humectant แล้วก็ occlusive ดังนั้นเนี่ยเราสามารถหวังผลเรื่องการเป็น moisturizer ได้แบบเต็มๆ จากน้องคนนี้ได้เลย และอีกอย่างหนึ่งที่เป็น signature ของ CeraVe นะคืออ่อนโยนมากๆเลยทุกคนเขาไม่มีน้ำหอมไม่มีแอลกอฮอล์ผิวแพ้ง่ายเนี่ยสามารถใช้ได้แน่นอน แล้วก็คนท้องหรือว่าเด็กตั้งแต่ 2 เดือนขึ้นไปเนี่ยสามารถใช้ CeraVe ขวดนี้ได้เลย และอีก signature หนึ่งที่ชอบนะคือเนื้อโลชั่นของเขาเนี่ยทุกคนคือมันเบาสบายมากๆเลย ดังนั้นใครกำลังหาโลชั่นที่ทาได้ตัวหน้าแล้วก็เนื้อเบาสบาย ใช้เช้าเย็นได้แบบ happy ทากันแดดต่อเนื้อไม่เหนียว หรือว่าใครที่ชอบทาเยอะๆสามารถทาตัวนี้ได้เลยลงทั่วตัวได้เลยทุกคนคือมันไม่เหนียวจริงๆ มันซึมง่ายแต่ว่ามันสามารถเติมความชุ่มชื้นผิวได้ยาวนานมากๆ ความชุ่มชื้นกับ Skin Barrier เนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะควรโฟกัสตลอดทั้งปี หน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาวหรือว่าตลอดทั้งปีเลยเนี่ยมีน้องคนนี้ไว้ติดบ้านอ่ะเป็นเหมือนแบบ cream สามัญประจำผิวประจำบ้านติดไว้ได้เลย มันก็จะทำให้ผิวเราเนี่ยดูสุขภาพดีแล้วก็ดูชุ่มชื้นตลอดทั้งปี สรุปง่ายๆ ใครอยากได้ moisturizer ตัวเดียวจบที่ความชุ่มชื้นได้เสริม Skin Barrier ได้ เนื้อเบาอ่อนโยนแนะนำ CeraVe Moisturizing Lotion ตัวนี้ได้เลย อยากให้ทุกคนลองจริงๆว่าใช้ตัวนี้ไม่มีผิดหวังแน่นอน อันนี้การันตีเลยทุกคนเพราะว่าเป็นสิ่งที่เราติดบ้านมาแล้วประมาณ 5-6 ปี แล้วก็กล้าพูดเลยว่าตัวเนี้ยใช้หมดเกิน 10 ขวด อยากให้ทุกคนลอง